ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธาน Kick off กิจกรรมการกำจัดวัชพืช และผักตบชวา และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำดีด้วยหัวใจ โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชูชาติรักจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุริยพลนุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ณ บริเวณคลองระพีพัฒน์แยกตก วัดลำพญา ตำบลวังจุฬา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอีก สิบหก จุดทั่วประเทศไทย โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนราชการ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ประชาชนจิตอาสา รวมถึงกำลังพลจิตอาสา ของกระทรวงกลาโหม และกระทรวงมหาดไทย เพื่อพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และการส่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และการเกษตรในพื้นที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งประเทศกว่า แปดพัน คน และมีเป้าหมายในการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในไตรมาสแรก รวมประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน ตัน โดยกรมชลประทานเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ดำเนินการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ทั้งในแม่น้ำสายหลัก สายรอง และทางน้ำชลประทานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ทั้งในช่วงฤดูน้ำหลาก ตลอดจนรองรับน้ำ และส่งน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ได้อย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งยังช่วยควบคุมคุณภาพน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำของประชาชน ซึ่งผลการปฏิบัติงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรมชลประทานได้ดำเนินการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชไปแล้วกว่า ห้าจุดหก ล้านตัน รวมพื้นที่กว่า สามหมื่นสี่พัน ไร่